เห็นไหมครับ
เห็น
ถ่ายคันนะคันอะถ่ายคันได้ปะ
อื้อหือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูดิ เห็นป่าเห็นตาปะ
เห็นเห็น
โอ้โหตัวนี้ใหญ่ใหญ่
เฮ้ยจัมโบ้จัมโบ้
โอ้โหดูดิกดดิโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนี้กดไหม เดี๋ยวนี้กดไอ้นินโบกดดูดิ โอ้ยงัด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 ครับผมงัดแบบ80 บาทคันนี้
โบวันนี้เป็นโหล
ไม่เอามาอันเล็กนี่วะ
เป็นโหล
นี่โลปะ
โหล
โลครับ เราไหวไหมยกไม่ไหวไหมโล
ลองดูดิอะ
โอ้โหเอ็นกันเหนียวครับสุดยอด โอ้โหโบ
คนใหญ่อะ
มีโอมีครับเมื่อกี้นี่ มีปะ
มี
ผู้หญิงนะถือมือ
น่าเสียวย่างอยู่เลย
โบครับฉิงหลิวฉิงหลิว
โอ้โหถ้าฝ่ามือเนี่ยใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
ใหญ่ฝ่ามือครับ
<laughs>
พอครับปล่อยครับ มันไหลออกปากเบ็ดเบ็ดเบ็ดไปเบิร์เงี้ยลังดีพี่
เนี่ยนะมันไล่เหรอ
ใช่ครับ หยุดไปหยุดหยุดหยุดกดหยุดไปหยุดไป